รู้สึกว่าวิวสองข้างทางนี่สวยมากเลย หิมะเกาะต้นไม้เต็มไปหมดเลย อือหือถ้าลมมานี่ร่วงสวยมากเลยนะ ไม่มีลมมันก็จะเกาะอยู่อย่างนี้แหละ แล้วเย็นลงทุกวันทุกวันก็เกาะทับถมทับถมกันไปเรื่อยๆ อืม ท้องฟ้าแดงๆอ่ะ สงสัยจะดวงตะวันแน่ๆเลย จวนจะตกแล้วมั้งบ่ายสามเดี๋ยวก็ตกแล้ว นี่บ่ายสองโอ้จะบ่ายสามแล้ว ใช้เวลานานมากเลยวันนี้ขับรถ มาเจอรถติดมั่ง รถติด รถติดนี่ไม่ใช่อะไรนะ รถฝาดถนน รถฝาดหิมะออกจากถนนก็เลยติด เราต้องวิ่งตามเข้ามาเรื่อยๆ จนฝ่าเขาจะถึงทางเลี่ยงให้เรา ขับได้แค่สี่สิบนะ fyrtio เซฮัน ลุงขับห้าสิบเดี๋ยวตำรวจจุบเอาอีกเนี่ยเขามีกล้องด้วยแถวเนี้ยเขาให้ขับแค่สี่สิบ <laughs> ป้ายไม่ได้ห่างกันเยอะนะนิดเดียวเองเนี่ย ตรงนี้หกสิบนะ ข้างหลังเมื่อกี้ผ่านมาสี่สิบเนี่ยหกสิบ หลังจากหกสิบ เดนาเชอร์แล้วเซ็กตี้อะไร
Fyrti?
ฮะ fyrtio
Seks seksti er det.
นั่นไง femtio เนี่ยมัน
Først seksti, og så er det femti.
แถว แถวนี้ประชากรเขาอยู่เยอะไง ป้ายกำจัดความเร็วเนี่ย ป้ายกำหนดความเร็วเนี่ยจะเยอะมากเลย เนี่ยเห็นไหมห้าสิบแล้ว ห่างกันเป็นแค่กิโลเดียวเองมั้ง